ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับการเปิดรับสมัครลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ อันนี้ต้องทวงถามต้องส่งเสียงดังๆกันสักหน่อยถ้ารัฐบาลเลือกที่จะเดินหน้าโครงการรัฐสวัสดิการในทรงนี้ต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าเคยรับปากเอาไว้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าไม่เกินเดือนมีนาคมครับจะเปิดรับสมัครแสดงว่ากุมภาพันธ์เนี่ยมันต้องเตรียมระบบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมีนาคมก็อีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวกลัวรัฐบาลเขาลืม กลัวเขาจะเลื่อนออกไปเพราะว่าผมก็ติดตามเรื่องนี้เนี่ยนะครับแบบหายใจรดต้นคอกันอยู่ยังไม่เห็นวี่แววเลยนะครับว่าจะเอาเรื่องเข้าสู่ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อไหร่เพราะอย่าลืมนะครับมันต้องอนุมัติงบประมาณ โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนื่องจากว่าคนที่ถือบัตรเก่าบางคนก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับนะสักประมาณ14 ล้าน 5 แสนคนก็ต้อง เข้าสู่กระบวนการคัดกรองกันใหม่ นะบางคนอาจจะมีฐานะทางการเงินเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคัดกรองกันใหม่แล้วคนใหม่ที่มีอายุตั้งแต่15 ปีขึ้นไปเพราะว่าไม่ได้อัปเดตกันเลยตั้งแต่ปี 2565 เป็นต้นมา3 ปีนะ มันก็คงจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะอาจจะมีคนเข้ามาสู่ในระบบอีกเป็น10 ล้านคนหรือเปล่านะหรืออาจจะน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นตอนนี้ก็ยังสับสนกันอยู่และที่เราเรียกร้องมาโดยตลอดเนี่ยนะหมายถึงว่าผมนะโดยส่วนตัวผมเองนะครับไม่ได้เกี่ยวกับใครผมคือถ้ารัฐบาลจะเดินทรงนี้นะ ไหนๆก็เลือกที่จะเดินทรงรัฐสวัสดิการแบบแจกเงินช่วยเหลือพยุงค่าครองชีพให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วเนี่ย มันผ่านมาแล้วหลายปีของก็แพงขึ้นเงินก็เฟ้อขึ้นโอ้อะไรต่อมีอะไรเพราะนั้น เห็นด้วยไหมฮะควรจะเพิ่มเงิน นะสูงสุดก่อนหน้านี้ได้ไม่เกินคนละพันไม่เกิน1,500นะมันมีหลายค่า นะครับที่จิตเจียดกันมานะครับแล้วแต่ว่าจะได้ตรงไหนกันก็ควรจะเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่าค่าครองชีพของใช้ ของกินของใช้เนี่ยมันแพงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ ใช้โอกาสนี้นะช่วยกันเรียกร้องหนึ่งนะ จะทำอะไรก็รีบทำครับรัฐบาลรู้แล้วครับว่าตอนนี้เนี่ยภารกิจเยอะนะแต่รับปากกับประชาชนแล้วไงบอกว่าจะเปิดรับสมัครกลุ่มใหม่เดือนมีนาคมก็เอาให้ชัดข่าวสารที่ออกมาณขณะนี้เนี่ยมันเป็นข่าวแบบข้อมูลเดิมๆอยู่นะเพราะนั้นผมก็เรียกร้องว่ารัฐบาลเองรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องก็ควรที่จะรีบไปละอันนี้ข้อที่1 2รีบอย่างเดียวไม่พอต้องเพิ่มตังค์ด้วย นะเพิ่มตังค์ไม่ใช่ว่าโหไปขยันเพิ่มเงินเพิ่มทองสิ้นเปลืองงบประมาณไม่ใช่นะครับเพราะว่าอย่างไอ้ค่าเอาง่ายๆนะค่าเดินทางเงี้ย นะค่าสาธารณูปโภคแบบเนี้ยทุกวันนี้มันก็เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ไม่ได้อัปเดตกันมาเลยตั้ง 3-4 ปียังไงก็ควรที่จะปรับเพิ่มขึ้นเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรช่วยกันเรียกร้องส่งเสียงออกไปให้ได้มากที่สุดเกาะติดร่วมกันนะครับนี่มันจะสิ้นเดือนกุมภาอยู่แล้วกำลังจะเข้าสู่เดือนมีนาคมเพราะฉะนั้นต้องจัดการให้เรียบร้อยโดยด่วนแล้วก็โดยเร็วครับ สมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390 บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ย10 ซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมให้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่ เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคล ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยให้มันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง 300 เท่าไหร่390 บาท 1 ชุดมี 10 ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ 40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาท หลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ390 บาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy ยุคนมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวัง